เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา จัดทำโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ลักษณะคำประพันธ์ กลอนเสภา ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2460 ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ขุนช้าง พรายแก้ว และพิมพิลาไลยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ ด้วยความที่ทั้งสามสนิทกัน จึงทำให้พรายแก้วและพิมพิลาไลยชอบคอกัน ขุนช้างก็ชอบนางพิมพิลาไลยเช่นกัน แต่นางก็ไม่ได้ชอบตน แต่เมื่อโตขึ้น พรายแก้วจึงได้มาขอนางพิมพิลาไลยแต่งงาน หลังจากแต่งงานกันได้ไม่นาน พรายแก้วก็ต้องไปออกรบที่เมืองเชียงใหม่ จึงทำให้ไม่ได้ติดต่อกับนางพิมพิลาไลย เมื่อเวลาผ่านไปนาน ขุนช้างจึงได้แต่งเรื่องมาหลอกนางพิมพิลาไลยว่า พรายแก้วตายในสนามรบ นางพิมพิลาไลยเสียใจมาก แต่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ นางพิมพิลาไลยคิดหนักเรื่องพรายแก้ว จึงได้ป่วยหนักและได้เปลี่ยนชื่อว่านางวันทอง เมื่อเวลาต่อมาขุนช้างก็ได้กลับมา และได้เลื่อนขั้นมียศว่าขุนแผน แต่ขุนแผนก็ได้กลับมาพร้อมกับนางลาวทอง ซึ่งเป็นภรรยาใหม่ นางวันทองเสียใจมากและก็โกรธมาก จึงได้ด่าทอนางลาวทอง ขุนแผนโกรธและได้พานางลาวทองไปอยู่กับแม่ที่เมืองกาญจนบุรี นางศรีประจันซึ่งเป็นแม่ของนางวันทอง จึงได้บังคับให้นางแต่งงานกับขุนช้างเพราะกลัวว่าลูกของตนนั้นจะเป็นม่าย นางวันทองจึงยอมทำด้วยความจำใจ เมื่อขุนแผนรู้ว่าขุนช้างคบกับนางวันทอง จึงโกรธมาก และได้ประจานทั้งคู่ว่าเล่นชู้กัน เมื่อขุนช้างรู้ว่าตนเองถูกประจาน จึงได้แก้แค้นด้วยการมาฟ้องพระพันวษาว่า ขุนแผนนั้นหนีเวรและได้ไปหาเมีย ซึ่งเป็นนางลาวทอง พระพันวษาโกรธและได้ให้สั่งจับนางลาวทองมาขังไว้ และได้ทำโทษขุนแผน แต่เมื่อขุนแผนนั้นรู้ว่าขุนช้างได้ใส่ร้ายตน ขุนแผนจึงแก้แค้นด้วยการไปชิงตัวนางวันทองและหนีเข้าไปในป่าด้วยกัน แต่ขุนแผนนั้นก็ได้มารู้ทีหลังว่า นางวันทองท้องแก่และใกล้คลอด จึงได้สงสารและได้พานางไปมอบตัวกับพระพันวษาและได้ขออภัยโทษ หลังจากที่ขุนแผนพานางวันทองกลับมา ขุนช้างจึงได้มาชิงตัวนางวันทองไปอยู่กับตน จนกระทั่งนางได้คลอดลูก ซึ่งมีชื่อว่าพรายงาม นางวันทองจึงได้ส่งลูกของตนนั้นไปอยู่กับนางทองประศรีซึ่งเป็นย่าที่อยู่กาญจนบุรี เมื่อพรายงามโตและได้เป็นทหารซึ่งมียศว่าจมื่นไวยวรนาถ ด้วยความที่พรายงามสงสารแม่ จึงได้แอบขึ้นบ้านขุนช้างและได้พานางวันทองหนีไปอยู่กับตน เมื่อขุนช้างได้รู้ว่าพรายงามได้แอบขึ้นบ้านของตน และได้พาตัวนางวันทองหนีไป ขุนช้างจึงได้มาถวายฎีกากับพระพันวษา พระพันวษาโกรธมาก ที่พรายงามได้แอบขึ้นบ้านของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงได้เรียกตัวทั้งสี่คนมาเข้าเฝ้าและได้มาคุยกัน พระพันวษาจึงให้นางวันทองเลือกว่าจะอยู่กับใคร ระหว่างขุนช้างกับขุนแผน ถ้าหากนางวันทองไม่อยากอยู่กับทั้งสองคน ก็สามารถไปอยู่กับลูกได้เช่นกัน นางวันทองคิดหนักและไม่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับใคร จึงให้พระพันวษาช่วยเลือก พระพันวษาโกรธมาก จึงได้สั่งประหารชีวิตนางวันทอง